เนื้อหาของคลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศของการทอดผ้าบังสุกุลนะคะ เนื่องจากว่าคุณงามความดีของท่านกำนันพลพิพัฒน์อยู่ยงมากมายเหลือเกินนะคะทำให้มีผู้คนจำนวนมากนะคะ ทุกสาขาอาชีพนะคะหลั่งไหลมาทั่วสารทิศแน่นขนาดนะคะ หน้าเมรุของวัดราชบรรทมกันเลยทีเดียวนะคะ การทอดผ้าบังสุกุลวันนี้ก็เลยต้องเรียกทีละ10ท่านนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่งดงามเป็นระเบียบนะคะ ไปชมภาพบรรยากาศการทอดผ้าบังสุกุลเป็นชุดกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ภาพที่เห็นขณะนี้เป็นการทอดผ้าบังสุกุลชุดแรกนะคะ เรียกทีละ10ท่านนะคะ ก็จะเห็นว่า มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องขึ้นบนเมนเนื่องจากว่าสถานที่คับแคบนะคะ ใช้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ยืนเรียงแถวนะหน้ากระดานสวยงามมากนะ ด้านหลังก็จะเป็น ข้าราชการนะคะ ข้าราชการก็ ถือ ผ้าไตรนะคะ ถือผ้าไตรบังสุกุลนะคะ เอามาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เดินเป็นแถวสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะมีงานคือ ก่อนที่จะใช้งานจริงก็มีการซักซ้อมกันแป๊บเดียวเองนะคะ ครูดุลนะครูอดุลนะคะ ซักซ้อมก่อนที่จะ มีพิธีการจริงนะคะ สวยงามนะ แล้วก็เดินหยิบดอกไม้จันทร์นะคะ ไปนั่งประจำที่นะคะ ถือว่าเป็นการบริหารจัดการได้ งดงามมากนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบนะคะ เป็นระเบียบงดงาม แล้วก็กระชับฉับไวนะคะ ชุดที่สองนะคะ ก็วางผ้าบังสุกุลแล้วนะคะ พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ ก็จะเห็นว่ามี คุณปานีหานกิจแล้วก็คุณโต้งนะคะ น้องโต้งนะคะ ก็ ยืนประนมมือนะคะ ยืนประนมมือเคารพนะคะ เคารพพระสงฆ์นะคะ ที่เดิน ไปพิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ สวยงามเรียบนะเรียบร้อยนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยกระชับฉับไวนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนี้เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลยประมาณที่เรียกขึ้นมาทอดผ้าก็100 กว่าท่านนะคะ เป็นการบริหารจัดการได้เป็นระเบียบแล้วก็กระชับมากเลยนะคะ กระชับมาก สำหรับช่องเจก็จะเป็น คลิปนะคะ ส่วนช่องภาพนิ่งก็ต้องไปติดตามนะ ท่านที่ถ่ายภาพนิ่งนะ ก็จะเห็นบริบทของงานได้อย่างชัดเจนนะคะ ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พระคุณเจ้า พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยงดงามนะคะงดงามกระชับฉับไวนะคะ
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า10 รูปพิจารณา
วางผ้านะคะวางผ้าบังสุกุลนะคะ รอพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลนะคะ ทีละ10 รูปนะคะ กระชับฉับไวเป็นระเบียบงดงามมากนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับชาวพะเนียดนะคะเราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ สำหรับตัวผู้จัดทำคลิปเองนะคะอยู่พะเนียดมา20 กว่าปีนะคะก็เพิ่งเห็นนะคะก็เพิ่งเห็นงานของท่านกำนันพลพิพัฒน์อยู่ยงนะคะ อย่างที่เรียนไว้ข้างต้นนะคะว่าคุณงามความดีของท่านมากมายเหลือเกินค่ะทำให้มีผู้คนจำนวนมากนะมาร่วมในงานนี้นะคะ ทั้งใกล้และไกลนะคะ มาทั่วสารทิศเลยนะคะ เป็นองค์กรเป็นกลุ่มนะคะต่างๆนะคะต้องส่งตัวแทนขึ้นมานะทอด
นำผ้าบังสุกุลเข้าทัณฑสถานขอกราบนิมนต์ด้วย
ผ้าบังสุกุลนะคะเนื่องจากว่าผู้คนเยอะจริงๆนะคะเยอะมากเลยนะคะ พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ เป็นภาพที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แฝงไว้ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ สมเกียรติของท่านกำนันพลพิพัฒน์อยู่ยงอย่างมากเลยทีเดียวนะคะผู้จัดทำคลิปทำไปแล้วก็ชื่นชมนะคะชื่นชม ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้งานนี้ ดำเนินไปได้อย่างไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยนะคะ พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลแล้วนะคะ
ขอเชิญพลตำรวจโทอดุลรัตนภิรมย์ พันตำรวจเอกมาโนช
และท่าน
จันเทียบผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพะเนียดสองท่าน
ต่อไปนะคะที่จะมาทอดผ้าบังสุกุลค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
อันนี้เป็นภาพมุมไกลให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศไกลๆบ้างนะคะ อันนี้สองท่านนะคะสองท่าน เป็นตำรวจนะคะ พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ
และรองประธาน
วันนี้นะคะ
อีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญ
ถือว่าได้ทดแทนบุญคุณของท่านกำนันพลพิพัฒน์อยู่ยงนะคะ ตามกำลังสติปัญญาและความพร้อมนะคะ สาธุค่ะ